สวัสดีครับนักลงทุน ทุกท่าน นักลงทุนบิตคอยน์และทองคำทุกท่านครับ วันนี้ก็วันจันทร์ ที่ 6 ตุลาคม 2568 อันนี้ก็เวลา 3 ทุ่ม 42 นาทีนะครับ ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 4,029,459.64 อีเทเรียม ก็ 150,000 ไปแล้วนะครับ นี่ ราคาในกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ ราคา BTC 4 ล้าน ราคาเหรียญก็จะประมาณนี้ USDT KDA 27 นี่ก็เป็นการอัปเดตราคาบิตคอยน์เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำการลงทุน เหรียญดอทคอยก็ 8.4 อันนี้ก็ ราคาพุ่งขึ้นนะครับ เหรียญ กระดานเขียวทั้งกระดาน ลูน่าอยู่ที่ 0.0019 นะครับ OP 24.339 คลิปนี้ก็ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ก็ ถือไปยาวๆนะครับ XRP 96.91 เราไปดูราคาทองคำกันต่อนะครับผม ราคาทองกับอินเตอร์โกนะครับ ราคาทองคำอันนี้เป็น 96.5 นะครับ ราคาทองคำอยู่ที่ 60,000 ซื้อเข้า 60,400 ขายออก 60,500 นะครับ ทองคำ นี่ก็เป็นดอลลาร์ ในกระดาน ของ TradingView ครับ อันนี้เป็นราคา US ดอลลาร์ 3,956.87 อันนี้ก็เป็น ไปดูราคา บาทกันนะครับ อันนี้ก็ แบบเรียลไทม์ 60,383 ครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตราคาทองคำเท่านั้นไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ